สวัสดีครับเช้านี้อยู่ที่หน้าร้าน Life and Kustom กำลังเปิดร้าน นี่ด้านหลัง วันเสาร์อาทิตย์เราเปิดประมาณ 8 โมง แต่เดี๋ยวเราจะไปขี่วนรอบเกาะรัตนโกสินทร์กันก่อนดีกว่าเนอะไปโดยอูโร ขี่เล่นกันเช้าๆแล้วค่อยกลับมาใหม่ ไม่ได้นั่งตั้งนาน เช้านี้อากาศเย็นสบาย ฟ้าสดใส ไปทางไหน
วนไปบางลำพูครับ แล้วก็ไป ใต้สะพานปิ่นเกล้าแล้วก็ไปวัดพระแก้ว ค่อยกลับมาที่ร้านอีกที
นี่ตึกนี้สวยมากตึกแถวร้าน หน้าวัดบวร ตอนเช้าเหมาะมากมาขี่แถวนี้นะครับเพราะว่าได้บรรยากาศเมืองเก่าสวยงาม
นี่เข้าถึงบางลำพู
นี่เมื่อก่อนต้องมาไหว้นี่บ่อยๆ จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ เข้าสู่บางลำพู เช้านี้มีอาหารขายเต็มเลยนะแถวเนี้ยมาเดิน ตลาดเก่า พระอาทิตย์ปะ
ได้
แต่วนซ้าย
หน้าถนนพระอาทิตย์
นี่ที่นั่งในอูโรขาดูขายืดนะ ขายืดสุดอะเข่าไม่มีงอ สบาย นี่ New World เก่ายังไงก็ยังอยู่อย่างนั้น เขาทำอะไรของเขานะ
เป็นไฟไหม้มารอบหนึ่ง
ก็เขาก็คาอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
ก็มีกราฟฟิตี้อยู่ด้านล่างเลย ให้ถูกมาว่า
เราไฟแดง
ข้างหน้าป้อมพระสุเมรุ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวนไปตรง วัดพระแก้ว
ดังๆต้องพูดดังๆนะ
อ๋อเหรอ วนไปวัดพระแก้วแล้วก็ไป วงเวียนเรียกอะไร เสาชิงช้าแล้วก็กลับมาที่ร้านครับวนรอบหนึ่งรอบพอดีกำลังขี่สบายๆ
ตอนนี้ไม่ค่อยได้ออกมาวิ่งนะเอามาวอร์มบ้าง อันนี้นั่งสองคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะวนกลับมาที่ร้าน Life and Cuisine ต่อนะร้าน Kustom เปิดแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าที่ร้านเราเป็นยังไงบ้างมีอะไรแล้วก็อ๋อมีเซลล์ด้วยนะเราเริ่มเซลล์ละ ใครมีคำถามเพื่อนๆพี่ๆมีคำถามก็ถามมาได้นะครับ เข้าสู่ถนนพระอาทิตย์ เดี๋ยวผ่านร้านแวนด้วยเปิดร้านใหม่ชื่อร้านลาบอยู่ด้านขวามือ
เอสกาเฟ
นี่ อันนี้ก็สวยเพิ่งทำใหม่นะเนี่ย
ซ้าย
อะไรลง
ว่า
แล้วจอดดูร้านหน้าร้านแวน
นี่เอสคาเฟ่ฝั่ง
ไหนเซเพอยู่ไหนฝั่งนี้เอสคาเพของร้านแวนร้านนี้ก็อร่อย นี่ใครไม่เคยมาแนะนำมาเบอร์เกอร์อร่อยมาก แล้วก็ร้านฝั่งตรงข้ามนะใหม่อยู่ไหนนะ
แล้วก็ร้านใหม่ เยอะ
ใช่
ไปเห็น
ไปต่อไปต่อ แวะเข้ามาหน้า มาลองได้เลยนะครับ คนจอด จะรถดูรอบเหมาะในการ ส่วนมากใช้ประมาณวันอาทิตย์เงี้ยสบายครับ ขี่เล่นเช้า
ไปขี่ออกต่างจังหวัด ขี่เมืองสอนอยากขี่เหมือนกัน
เดี๋ยวว่าจะเอาคาโนโร่มาขี่ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดก็สนุกเพราะเคยเอาไปลุยป่ามาทีนะสนุกมาก แต่ขับในเมืองก็ขับวันอาทิตย์ผมว่าสบายดี ละครแห่งชาติ
สนามหลวงครับสนามหลวง
เอาเลี้ยวเข้ามา เฮ้ยสนามหลวงเขามีรถบิ๊กฟุตด้วย นั่งรถไปดูนะไม่ได้หรอก
มีทางเข้าอยู่ข้างหน้า
เพื่อนๆแนะนำนะครับตอนเช้าๆแนะนำให้มาขี่แถวนี้บรรยากาศดีมาก
เข้าไปนี่
เอาให้เข้าเหรอ ไปไหน
เพราะตรงนี้มันมีพวกรถทัวร์ เนี่ย
นี่เรียกว่าเส้นอะไรนะ
ไป นี่เข้าอธรรมศาสตร์ ถนนพระจันทร์
ถนนพระจันทร์
ท่าพระจันทร์
ท่าพระจันทร์ อยากให้ต้นไม้บ้านเราใหญ่อย่างนี้ สูงอย่างนี้ เนี่ยพอมันต้นไม้มันสูงเลยเสาไฟฟ้ามันก็โอเคออก
กลัว ตกลงมาโดนเสาไฟ
จริงไกลเลย ตลาดบ้านสวยงามเลย อ้าวเจอเพื่อน
ได้ข่าว
นี่ได้ข่าวทำ อาหารได้นะครับ
นักท่องเที่ยวชาวจีน ข้ามวัดพระเกศครับตอนนี้ ตรง ราชนาวีสโมสรขวามือเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้วัดโพ
วัดโพ
วัดเกต
วัดเพื่อนเพื่อนเดียวกันครับ สวยงาม
วัดพระเกต ตอนนี้ เป็นอาคารเก่าครับ
เรากำลังขี่วน เมืองเก่าวัดพระแก้วนะครับว่าเดี๋ยวเราจะขี่กลับไปที่ร้าน
นี่เป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
กำลังทำ
ต่อไปมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านวัดพระแก้ว
ต่อไปจะมีรถไฟฟ้าวิ่งเข้ามาสู่วัดพระแก้ว กำลังทำอยู่ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน อาคารสวยเลย
แถวนี้เขาบอกมีร้านกาแฟอร่อย
ร้านแถวบ้านหม้อ
ซ้ายมาตลอด เนี่ยเขาบอกมี Bike Rental Cycling Tour Bangkok Bed and Bike
นี่เรียกว่าศรีกัปยา ผ่าไฟแดงไม่กลัวรถเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ยนี่นำสว่าง ถ่ายเก่าสวยงามมากถ่ายตรงนี้ ทะลุเข้าสู่เสาชิงช้าข้างหน้า
ย่านนี้ขาย พระ หอพระ เราก็มาถึงกทม
ตอนนี้อ่ะ
อันนี้ศาลาว่าการกทม
เข้าเนี่ยวนเข้าใส่อนุสาวรีย์
อันนี้ถ้าเกิดไปออกได้ไงไปภูเขาทอง
นี่อนุสาวรีย์
ไปอนุสาวรีย์ก่อน
ด้านขวาศาลา ว่าการเขต น้ำแบตจะหมดอ่ะ
นะ
20%เนี่ย
เมื่อกี้มันมีอยู่50 นี่ ลงคนติดตอนเช้า
เช้าวันอาทิตย์นี้สบายสบายนะ ไม่มีเป็น รถเก๋ง ทำร้านน่านั่งเลยแถวนี้ ทีนี้ละแวกเมืองเก่าก็มีร้านน่านั่งเยอะมากนะนั่งกาแฟอาหาร ให้ดูเครื่อง โรเป็นเครื่องบ็อกเซอร์นะครับ ขนาดเครื่องเท่าไหร่
ขนาดเครื่อง 750 ครับ เป็นเครื่องที่ยังโบราณเหมือนเดิม ไม่ใช่เป็นเครื่องใหม่ แต่ใส่หัวฉีดแล้วนะฮะรุ่นใหม่
ตอนเด็กๆช่วงนี้ใครว่างมาขี่กลางคืนก็ดีนะเพราะว่ามืดมาก ตอนกลางคืนสวยงามเลย
เราจะเข้าร้านเราก็ ขับมาตรงแยกผ่านฟ้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับจากอนุสาวรีย์ ก็จะมาเจอถนนพระสุเมรุ เสาทองอยู่ขวามือเมื่อก่อนมี เฉลิมไทย
เฉลิมไทยเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เลี้ยวนี่เข้าร้าน ร้านอยู่ขวามือ เพื่อนๆมอเตอร์ไซค์เริ่มมากันแล้ว วันเสาร์อาทิตย์จะมีเพื่อนๆมอเตอร์ไซค์ขี่กันมาทานอาหารกัน นี่หน้าร้านนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนเช้านั่งทานอาหารเช้าข้างหน้าสบายๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ
โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ไปดูอีกทีแล้วกันเนาะ ชาร์จแบตก่อน